ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ ลัคนากรกฎประจำเดือน พฤศจิกายนนี้ค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มิถุนายน ถึงวันที่ 22 กรกฎาคมนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทางลัคนานะคะ แล้วก็ราศีเลย เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่ง อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนก็ได้นะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะของกรกฎในอดีตที่ผ่านมานะคะ เป็นยังไงกันบ้าง เหมือนกับว่าในอดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์เนี้ยเคยจบลงไปแล้วนะคะ คุณกับคนคนนี้เคยจบกันไปแล้วนะคะ ด้วยเหตุผลอะไรบางอันบางอย่างเคยห่างกันไปแล้วช่วงหนึ่ง แต่ด้วยความที่แบบมันก็ยังมีความรักอยู่ตรงนั้น ยังคงมีความผูกพันอยู่ตรงนั้นนะคะ มันก็เลยทำให้ เหมือนแบบต่างคนก็ต่างที่จะตัดกันไม่ได้ตัดกันไม่ขาดอะ อือฮึ ก็เลยเลือกที่จะกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเหมือนพอระยะเวลาห่างไป พอระยะเวลาผ่านไปนานขึ้นนานขึ้น เหมือนก็ต่างคนก็ต่างยังรู้ใจตัวเองว่า เออฉันยังรักเธอแล้วเธอก็ยังรักฉันนะคะ ก็เลยอาจมีโอกาสได้กลับมาพูดคุยกันนะคะ หรือว่ากลับมาสานความสัมพันธ์ กลับมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื่องจากตรงนี้เลย เนื่องจากความรู้สึกนะคะ ตัดกันไม่ขาดนะ แต่ทีนี้ การตัดกันไม่ขาดในครั้งนี้ หรือว่าการที่กลับมาพูดคุยกันในครั้งนี้เนี่ย มันก็ยังไม่ได้สนิทใจ 100% นะคะ ตัวคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ยังมีความระแวง ยังมีความคิดมากถึงในเรื่องเก่าๆ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตอยู่นะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือนนี้นะคะ November นี้นะ ความรักความสัมพันธ์ของ กรกฎนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง Main Energy ที่ออกมานะคะ คือไพ่สี่เหรียญนะ ดู detail กันนะคะ แน่นอนว่านี่เป็นเพียงแค่ general reading เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวอาจจะสลับกันได้นะคะ โอเค ในเดือนนี้นะคะ กรกฎ ตัวคุณเองมีเกณฑ์ที่ว่าจะได้ไปรับรู้เรื่องอะไรบางอันบางอย่าง แล้วทำให้คุณรู้สึกช็อก และไม่สบายใจเป็นอย่างมากนะคะ ดูจาก main energy เราก็รู้แล้วนะคะ ว่าในเดือนนี้กรกฎเนี่ยจะกรุ่นๆนะ จะค่อนข้างหมอง ค่อนข้างอึดอัดเลยแหละ เกี่ยวกับในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ คุณอึดอัดอะคุณไม่รู้ว่าคุณจะต้องไปทางไหน คือคิดมากด้วย ก็ไม่ได้อยากจะปล่อยไป แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ทำในสิ่งที่เราไม่ชอบ หรือในขณะเดียวกันเขาเองก็อาจจะผิดข้อตกลง หรือว่าทำให้เรารู้สึกว่าไม่สบายใจนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน แต่ใดๆคือ ไพ่ของคุณในเดือนนี้คือคุณอาจจะไปส่องแล้วคุณมีเกณฑ์ที่ว่าจะได้ไปรับรู้เรื่องบางอันบางอย่างนะคะที่ค่อนข้างที่จะช็อกคุณมากนะคะและซึ่งนั่นก็เป็นความจริงที่แบบเป็นความจริงที่คุณสงสัยอยู่มานานนะคะยกตัวอย่างเช่น คือความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะยังไม่ได้กลับมาคบกันในแบบ 100% หรือว่าในแบบ Official ก็คือกำลังดูๆกันอยู่นะคะทีนี้ไอ้ช่วงกำลังดูๆกันอยู่เนี่ยเขาก็เนี่ยเราดันไปเจอค้นพบความจริงนะคะมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าความสัมพันธ์นี้ควรจะพอแค่นี้หรือว่ามันควรจะไปต่อหรือว่าไม่ไปต่อดีนะคะคุณค่อนข้างที่จะมีความสับสนกังวลใจแต่ว่าใดๆคือในเดือนนี้นะคะคุณมีเกณฑ์ที่ว่าจะได้รับรู้ความจริงซึ่งเป็นความจริงที่ช็อกคุณนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วเขาคนนั้นของเราล่ะนะคะเขาคนนั้นเป็นอย่างไรบ้าง คุณอาจจะไปดีลกับคนที่ค่อนข้างที่จะ พึงพอใจในรูปลักษณ์ของตัวเองนะคะมากๆค่อนข้างที่จะพึงพอใจกับการที่มีใครหลายๆคนมาสนใจหรือว่าการที่มีใครหลายๆคนมา รายล้อมนะคะเขาอาจจะแฮปปี้ในแบบนั้นรู้สึกฮอตแล้วก็รู้สึกดีกับตัวเองนะคะทีนี้ก็มีเกณฑ์ที่ว่าเขาจะไปทำอะไรลับหลังคุณนั่นแหละนะแล้วพอคุณจับได้แล้วถ้าสมมติว่าคุณคุยถึงเรื่องนี้เขาก็จะเฉยๆนอกเรื่องหรือพฤติกรรมของเขาจะเป็นพฤติกรรมที่แสดงออกถึงอะไรที่แบบมันครึ่งๆกลางๆก็คือไม่ได้ยอมรับว่าทำแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธเช่นกันนะคะหรือไม่ก็อาจจะเป็นแบบ ใช้ความโมโหใช้ความโกรธนะคะเข้ามาแทนนะคะทำให้แบบเรื่องนี้ผ่านพ้นไปนะคะสรุปคือคุยเรื่องนี้แล้วไม่ได้คำตอบนะคะจากคนคนนี้อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แล้วใน episode นี้นะคะแต่ละคนเนี่ย มีความ รู้สึกนะคะอย่างไรกันบ้าง กรกฎนะคะในเดือน November นี้นะคะตัวคุณเองรู้สึกอย่างไรคะ คุณรู้สึกว่าอีกแล้วเหรอ นะคะอีกแล้วเหรอทำแบบนี้อีกแล้วเหรอนิสัยเดิมแบบนี้อีกแล้วเหรอ จะไปได้จริงๆเหรอถ้าไปต่อกับคนคนนี้จะต้องเจออะไรบ้างนะคะคุณเริ่ม มองไปข้างหน้าแล้วว่าถ้าไปต่อกับคนคนนี้จะเจออะไรบ้างและถ้าไปต่อกับคนคนนี้แล้วเขาทำแบบนี้อีกตัวคุณจะต้องทำอย่างไรคุณกำลังชั่งใจอยู่ว่าคุ้มไหมนะคะคนคนนี้นี่คุ้มไหมกับการที่ตัวคุณจะต้องให้ความรักกับเขาแล้วต้องเจอเรื่องราวที่แบบทำให้คุณรู้สึกว่าผิดหวังแล้วก็เสียใจแบบนี้นะคะคุณกำลังชั่งใจอยู่ว่าคุ้มหรือเปล่านะคะกับสิ่งที่ทำอยู่นะคะ ลึกๆคุณก็มีความรู้สึกเสียใจ แต่ว่าใดๆคือใน episode นี้กรกฎคุณเคยโดนแบบนี้มาแล้วจากคนคนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะมีภูมินะคะ หรือว่ามีความแข็งแรง มีความเข้มแข็งนะคะ มากยิ่งขึ้นในการที่จะจัดการสถานการณ์ จะไม่ได้ฟูมฟายอะไรมากมาย แต่ว่าจะมีความรู้สึกว่าอีกแล้วเหรอนะคะ ทีนี้ ดูเขากันนะคะ เขาคนนั้นนะคะของกรกฎใน episode นี้นะคะ November นี้เขาคนนั้นนะคะ รู้สึกอย่างไร เขา รู้สึกว่า เขา happy ที่จะทำแบบนี้ และเขาก็ยังอยากที่จะมีคุณอยู่เช่นกัน คือ <chuckles> เขารู้สึกว่าการที่มีคุณอยู่ในชีวิตอะมันโอเค แล้วมันก็ happy happy มากๆเลยด้วยนะคะ คุณเองเป็นคนที่ดีเลยสำหรับชีวิตของเขา และก็เขาก็ยังอยากที่จะมีคุณต่อไป แต่ว่าถ้าสมมติว่าจะให้เขาซื่อสัตย์ หรือว่าเลือกที่จะแบบมีเราคนเดียว หรือว่าแบบมั่นคงต่อเรา เขามีความรู้สึกว่ามันก็ยากเกินไปสำหรับเขา เพราะว่าเขาชอบแบบนี้ มันเป็นความชอบ มันเป็นรสนิยมนะคะ คือชอบแบบนี้ ชอบให้คนแบบมารุมล้อม ชอบแบบคุยกิ๊กกัก หรือแอบคุยให้รู้สึกว่าสนุกสนาน หรือว่ารู้สึกว่าแบบมันท้าทายอะไรแบบนี้ คือชอบในแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้น ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันคงจะแย่มากๆ ถ้าสมมติว่าคุณเดินจากเขาไปในตอนนี้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าจะให้เขาเปลี่ยน เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาก็รักตัวเองมากเกินไป ที่จะเปลี่ยนเรื่องนี้ให้เราได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเค ทีนี้ คุณนะคะ คุณจะทำอย่างไรกับเขาคะ ท้ายที่สุดแล้ว ท้ายที่สุดแล้วกรกฎ ถึงแม้ว่าคุณน่ะจะมีใจรักคนคนนี้มาก เพราะว่าในช่วงแรกของความสัมพันธ์เนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นเหมือนคนในอุดมคติของคุณ เป็นเหมือนคนที่คุณชอบ หรือว่าคนที่คุณรู้สึกว่า ดีต้องการชายในฝัน ผู้หญิงในฝันหรือใดๆก็ตามนะคะ มันอาจจะทำให้คุณสับสนสักระยะหนึ่ง แต่เมื่อคุณมองไปข้างหน้า คุณจะสามารถตัดสินใจได้ เอง นะคะ คุณดูรักตัวเองมากขึ้น เห็นคุณค่าของตัวเองมากยิ่งขึ้น และคุณก็ยอมรับ ในความเป็นจริง ว่าเขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะ เวลาจะช่วยให้คุณดีขึ้นเองนะคะ คุณจะสับสนสักพัก แต่ว่าท้ายที่สุดคุณจะหาทางออกได้ให้กับตัวเองนะคะ คือที่ต้องพูดแบบนี้เนี่ย เป็นเพราะว่าคุณจะไม่ได้เจอสถานการณ์แล้วคุณสามารถตัดสินใจได้เลยในทันที แบบว่าเจอปุ๊บตัดสินใจได้ปั๊บว่าเอาหรือไม่เอาอะไรเงี้ย ไม่นะคะ จากหน้าไพ่ตรงนี้เนี่ยคุณอาจจะมีบางช่วงบางตอนที่อาจจะต้องผ่านสถานการณ์หรือว่า มีความรู้สึกแบบเศร้าเสียใจนะคะ จำเป็นต้องปล่อยสิ่งนี้ไปทั้งๆที่ไม่อยากเลย แต่ก็รักตัวเองเช่นเดียวกันนะคะ จึง สุดท้ายต้องปล่อยนะคะ ทีนี้ ดูคู่กรณีของเรานะคะ เขาคนนั้นเขาจะทำยังไงกับเราต่อไป โอ้ ขออภัย ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย คนคนนี้ถ้าสมมติว่าเราแสดงออกไปว่าเราจะไปจริงๆ เขาก็ง้อเราแหละค่ะนะคะ เขาก็ง้อเรา เขาก็ยังอยากมีเราอยู่ในชีวิต ก็ยังอยากให้เรายังอยู่ และก็ยังคงเป็นคนที่ปฏิเสธความผิดอยู่ดี ก็คือไม่ยอมรับความผิด คือถ้าจะคุยเรื่องที่ว่าเขาไปทำอะไรลับหลัง คือไม่คุยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าไม่อยากคุยเรื่องนั้นนะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย บทสรุปเนี่ย เวลาจะคุยเนี่ย มันก็เลยยากนิดนึง เพราะว่าเขาเนี่ยแทบจะไม่ยอมรับอะไรเลย นะ มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องมองในเรื่องของการ take action หรือว่าการกระทำซะมากกว่า จึงจะสามารถผ่านพ้นหรือว่าสามารถตัดสินใจในปัญหานี้ไปได้นะคะ เอาละค่ะ โดยสรุปนะคะ กรกฎใน episode นี้เป็น episode ของการที่ตัวคุณเองจะต้องตัดสินใจ ไฮไลท์ตรงที่คำว่าตัวเองนะคะ เพราะว่าคุณจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจเรื่องนี้ด้วยตัวคุณเองนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณจะไปถามเขาว่าสรุปแล้วเธอจะเอายังไง 1 หรือ 2 จะอยู่หรือจะไปจะอยู่หรือจะแก้หรือจะอะไรยังไง คุณแทบจะไม่ได้คำตอบที่แท้จริงจากเรื่องนั้นเลยนะคะ แล้วคนคนนี้ก็ดูจะเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถืออีกแล้วด้วยนะคะสำหรับคุณ เพราะฉะนั้นในครั้งนี้ในรอบนี้ตัวคุณเองรักตัวเองขึ้นมากนะคะ และเชื่อว่าคุณจะสามารถหาทางออกที่ดีให้กับตัวเองได้อย่างแน่นอนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู Oracle กันนะว่า Oracle ออกมาว่าอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มจากบรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะคะ Reconciliation นะคะ Let's go of control issue Love yourself first ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ เป็นคนเก่าๆที่กลับมาในชีวิตของคุณนะ แล้วก็อาจจะมาทำอะไรที่แบบมัน toxic หรือว่าทำอะไรให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่สบายใจนะคะ แต่ใดๆคือใน episode นี้คุณรักตัวเองนะคะ รักตัวเองแล้วก็คงจะทำอะไรหลายๆอย่างโดยที่นึกถึงตัวเองก่อนนะคะ มาเป็นอันดับแรกทีนี้คำแนะนำที่ออกมานะคะ Think things นะคะ Speak up Accept disappointment gracefully นะคะ คืออะไรคะ คือ speak up ในที่นี้ไม่ใช่แบบ speak up แบบว่าไปแบบอะไรกับเขานะ แต่เป็นการแบบตัดสินใจหรือว่าทำอะไรกับตัวเองนะคะ ตัดสินใจเลือก way ทางเดินอะไรให้กับตัวเองนะคะ ยอมรับในสิ่งที่เราเองก็ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเป็น คือยอมรับแล้วก็มองในแง่ดีว่า เออ ดีแล้วที่เป็นตั้งแต่ตอนนี้ ดีแล้วที่เห็นตั้งแต่ตอนนี้ ดีแล้วที่ได้รับรู้ความจริงตั้งแต่ตอนนี้ มองอย่างนี้ดีกว่านะคะ มองอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าถ้าจะไปมองว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ มันแก้ไขไม่ได้ แล้วมันไม่ได้ช่วยอะไรให้เรื่องนี้มันดีขึ้น โอเค เอาละค่ะ สำหรับของชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎนะคะ ใน episode นี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ